ถามผมค่อนข้างเยอะนะว่าเลี้ยงปลายังไงให้ไม่ป่วยแล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวก็เลยอยากจะมาทำคลิปสรุปการเลี้ยงปลาคาร์ฟขั้นพื้นฐาน มีมือใหม่หรือว่าท่านที่เข้ามาเลี้ยงปลาคาร์ฟใหม่ๆเนี่ยถามผมค่อนข้างเยอะนะว่า เลี้ยงปลายังไงให้ไม่ป่วยแล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวก็เลยอยากจะมาทำคลิปสรุปการเลี้ยงปลาคาร์ฟขั้นพื้นฐานโดยคลิปนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่การเลี้ยงปลาให้สุขภาพดีไม่ป่วยยังไม่ได้ลงลึกขนาด detail การเลี้ยงที่มีเทคนิคต่างๆแล้วกันโดยอย่างแรกเลยผมอยากจะให้ผู้เลี้ยงทุกท่านมีความใส่ใจเกี่ยวกับปลาก่อนคอยสังเกตคอยดูว่าตอนนี้เขาสุขภาพดีไหมเขามีอาการป่วยไหมเขาร่าเริงไหมการสังเกตเป็นจุดแรกที่ดีที่สุดเพราะว่าหลายครั้งนะที่ปลาคาร์ฟเราป่วยจนสายเกินแก้นั่นเกิดจากการไม่สังเกตของเราการปล่อยปละละเลยจนทำให้เขาป่วยในระดับที่ว่าเกินจะรักษาหายบางทีเขาอยู่ในน้ำเราอาจจะไม่เห็นน้ำมันลึกก็ต้องคอยสังเกตคอยปิดออคอยตักขึ้นมาเช็คสุขภาพดูนะว่าเป็นยังไงนะยังมีเมือกเยอะยังมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่ไหมยังเนื้อตัวยังใสสะอาดอยู่ไหมหลังจากที่เรามีการช่างสังเกตเนี่ยผมก็อยากจะ list เป็นข้อๆขั้นพื้นฐานของการเลี้ยงผมก็แบ่งเป็นสามหัวข้อหลักๆข้อแรกอยากให้ดูเรื่องน้ำเป็นเหมือนอากาศที่เขาใช้หายใจเลยครับเราอยู่บนบกใช้อากาศหายใจใช่ไหมเขาอยู่ในน้ำก็ใช้น้ำหายใจเทียบเหมือนอากาศเลยนะครับถ้าน้ำไม่ดีก็เหมือนอากาศเป็นพิษเราสูดดมเข้าไปทุกวันทุกวันระยะยาวทำให้ป่วยทำให้เกิดโรคขึ้นได้ดังนั้นน้ำต้องดีก่อนน้ำที่ดีคืออะไรต้องเป็นคุณภาพที่ปลาอยู่ได้โดยไม่มีอันตรายต่อตัวเขาแล้วกันแหล่งที่มาของน้ำจริงๆจะมาจากแหล่งไหนก็ได้แต่เราต้องเป็นน้ำที่ไม่มีคลอรีนแค่นั้นเองจะใช้หลายท่านจะใช้น้ำประปาน้ำบาดาลหรือว่าซอสน้ำอื่นที่หาได้อันนี้ไม่ไม่มีปัญหาเลยปลาคาร์ฟสามารถอยู่ได้นะขอเป็นน้ำจืดแล้วก็ไม่มีคลอรีนน้ำที่มาเนี่ยเราก็ควรจะตรวจสอบคลอรีนนิดนึงอะไรคือค่าของเสียที่ปลาอยู่ไม่ได้คือแอมโมเนียของเสียที่เกิดจากอุจจาระปัสสาวะการหมักหมมในน้ำไม่ได้เปลี่ยนถ่ายไม่ได้ล้างออกตัวแอมโมเนียจะพุ่งสูงขึ้นเป็นพิษต่อปลาสามารถทำให้ปลาตายได้โดยก่อนจะตายเนี่ยมันจะมีแน่นอนนะเรื่องของการป่วยขึ้นมาก่อนตัวแดงน่วงติดเชื้อพอปลาเขาอ่อนแอปรสิตเข้าโจมตีอันนี้คือสาเหตุหลักๆเลยนะที่ปลาป่วยแอมโมเนียเนี่ยจะไม่ไปไหนเลยถ้าเราไม่ทำความสะอาดกองแล้วก็มีคำถามต่อมานะครับที่หลายท่านชอบถามผมว่าล้างกองเนี่ยควรจะล้างเท่าไหร่ถี่เท่าไหร่ล้างถี่เท่าที่เราควรจะล้างถี่ได้เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเราเข้าห้องน้ำแต่เราไม่ได้กดชักโครกแล้วก็ยังเข้าห้องน้ำอยู่อย่างนั้นเพราะว่าปลามันทำความสะอาดห้องน้ำเองไม่ได้กดชักโครกเองไม่ได้ผู้เลี้ยงเนี่ยนะคนที่จะช่วยเหลือเขาโดยการล้างดังนั้นนะครับไม่อยากให้ปลาท่านป่วยล้างกองบ่อยเท่าที่จะบ่อยได้ถ้าที่ฟาร์มผมเนี่ยบ่อเล็กผมล้างเผลออาทิตย์ละครั้งเลยนะพอดีเรามีทีมงานเราก็จะล้างบ่อยไม่ไม่ปล่อยให้เกินเดือนแต่ถ้าบ้านลูกค้าไม่ได้มีปลาเยอะมากไม่ได้มีปลาเข้าออกบ่อยมากเลี้ยงเรื่อยๆก็แนะนำสักเดือนละครั้งเพราะว่าถ้าเกินเดือนเนี่ยบางทีมันก็จะเริ่มเยอะเกินไปแล้วแต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของกรองแล้วก็วัสดุกรองของแต่ละท่านด้วยนะบางท่านมีดัมกรองล้างเองมาช่วยตรงนี้ได้อย่างที่สองแล้วกันมาข้อหัวข้อที่สองผมจะให้ความสำคัญของบ่อรองลงมาน้ำเนี่ยอันดับหนึ่งเพราะว่าเป็นเปรียบเสมือนอากาศหายใจบ่อเนี่ยเป็นเหมือนกับโลกของเขาแล้วกันเพราะว่า เขานะใช้ชีวิตอยู่ในนั้นตลอดทั้งชีวิตของเขาเพราะว่าเราบ่อแค่ไหนก็เท่านั้นเขาไม่ได้ว่ายอยู่แม่น้ำเหมือนปลาอย่างอื่นนะวันนี้เป็นปลาที่เราเลี้ยงดังนั้นนะบ้านของเขาควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนะครับแล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างดีไม่มีปัญหาต่อโครงสร้างบ่อปลาคาร์ฟที่ดีควรจะเป็นยังไงบ่อปลาคาร์ฟที่ดีจริงๆผมแนะนำลูกค้านะว่าควรจะเป็นบ่อสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความยาวไม่เน้นกว้างมากเนื่องจากถ้ากว้างมากเนี่ยบางทีเราจะตักปลาในการที่จะ service เขาในการที่จะเช็คสุขภาพเขาจะตักยากเพราะว่าบ่อมันมีความกว้างถ้าให้ผมแนะนำก็สัก สองจุดห้า เมตรความกว้างนะกำลังดีปลาญี่ปุ่นเนี่ยมันโตได้สุดๆก็เป็นเมตรก็มีการกลับลำก็ควรจะเผื่อเท่าตัวครึ่งดังนั้นก็ สองจุดห้า เมตรเป็นไซส์ที่กำลังเหมาะนะแล้วก็สวิงในการตักเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประมาณสองเมตรมันสามารถที่จะตักได้สุดไม่ต้องใช้สองคนช่วยกันแต่ถ้าเกิน สองจุดห้า เมตรถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับแต่การตักปลามันจะยากขึ้นอยู่กับบ่อของบ้านแต่ละท่านเนี่ยมีโครงสร้างที่เหมาะกับการทำบ่อยังไงหลายท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องบ่อลึกๆมากยิ่งดีจริงๆส่วนตัวผมมองว่าอาจจะไม่เหมาะนักกับปลาคาร์ฟเพราะว่าปลาคาร์ฟเป็นปลาหน้าดินเป็นปลาชายเลนหน้าโคลนไม่ได้อยู่น้ำลึกดังนั้นบ่อที่ลึกๆเนี่ยบางทีถ้าเขาไซส์ใหญ่นะผมมีประสบการณ์ตรงนะบ้านลูกค้านะไปดูหลายๆที่มาเนี่ยในปลาที่ไซส์แบบ แปดสิบ เก้าสิบเนี่ยแล้วเลี้ยงบ่อเกินสองเมตรปลาจะมีอาการ sink เนื่องจากปลาเขามีน้ำหนักตัวเยอะแล้วบ่อลึกเนี่ยแรงดันของน้ำก็จะยิ่งเยอะในระดับน้ำที่ลึกดังนั้นมันจะกดตัวปลาญี่ปุ่นพักหลังเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นบ่อเมตรยี่กันเกือบหมดแล้วนะครับถ้าไปสังเกตฟาร์มใหญ่ๆได้บ่อใหม่ๆของเขาจะทำเป็นเมตรยี่เมตรห้าไม่เกินเนี่ยปลาใหญ่ควรจะเลี้ยงน้ำตื้นหน่อยจะไม่มีความดันของน้ำไปกดเขาเราจะว่ายสบายแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ยาวนานสุขภาพเขาจะดีสุดท้ายแล้วกันอาหารการกินของเขานะครับมันก็อยู่กับที่เราจะเลือกยิ่งอาหารดีสุขภาพเขาก็ยิ่งดีกับการถ้าเราใช้อาหารที่ไม่ดีนักที่ไม่ได้เกี่ยวกับปลาคาร์ฟโดยตรงเนี่ยสุขภาพเขาจะไม่ดีเนื่องจากปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นปลาที่เรียกว่าไม่มีกระเพาะนะไม่สามารถที่จะมีน้ำกรดไปย่อยอาหารที่ซับซ้อนได้นะควรจะให้อาหารที่เป็นปลาคาร์ฟโดยตรงย่อยง่ายๆอาจจะไม่เหมือนปลากินเนื้อปลาแม่น้ำที่สามารถกินอะไรหนักๆได้ไม่ควรจะให้อาหารปลาอย่างอื่นให้กับปลาคาร์ฟถ้านานๆไปเกิดมันย่อยไม่หมดอะไรเนี่ยอาจจะมีไขมันส่วนเกินตับเขาก็จะทำงานหนักก็อาจจะตายเร็วแนะนำเป็นอาหาร balance มากที่สุดนะหลายท่านมาถามผมจะให้ระยะยาวจะให้เป็น balance ทำให้ปลาสุขภาพดีไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการนอนไม่ควรไปอัดเร่งสีเร่งโตนานๆนะเนี่ยอันนี้ไม่ไม่ค่อยแนะนำผมคิดว่าน่าจะ clear cut สำหรับมือใหม่ที่สนใจเข้ามาเลี้ยงปลาคาร์ฟญี่ปุ่นมันเลี้ยงยากไหมถ้าถามว่าเลี้ยงยากมันก็เหมือนจะยากง่ายมันก็เหมือนจะง่ายนะมันขึ้นอยู่กับความใส่ใจของผู้เลี้ยงแต่หลักๆเนี่ยสามข้อถ้าเรา maintain ได้ดีเนี่ยน้ำบ่อแล้วก็อาหารเนี่ยผมว่าปลาจะอยู่กับท่านนะได้ยาวนานมากสามารถสร้างความเพลิดเพลินนะแล้วก็เป็นเพื่อนยามเหงาเราได้คลิปต่อไปผมจะพาไปดูอะไรหรือว่ามีคอนเทนต์เกี่ยวอะไรก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Matrix Koi ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ